สวัสดีค่ะ ถึงเวลาลงแผงไข่ ให้กับจิ้งหรีดเล็ก อนุบาลไว้อยู่ประมาณสามวันนี่แหละค่ะ วันนี้จะทำการลงแผงไข่ให้ครึ่งหนึ่ง เพื่อง่ายต่อการจัดการ แล้วก็วางถาดอาหารให้เยอะขึ้นได้ เร่งการเจริญเติบโต นี่ อนุบาลประมาณนี้ค่ะ บ่อที่อนุบาลไว้จริงๆไม่ได้ตั้งใจ พอดีไม่ค่อยว่าง เราก็เลยจัดการไว้แบบนี้ก่อน วันนี้ว่างๆค่ะ จะทำการลงแผงไข่ให้ครึ่งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นประมาณสิบวัน จะมาลงอีกครึ่งที่เหลือ สเต็ปการเลี้ยงแมลงของนี้เป็นประมาณนี้ เริ่มที่จะได้สูตร ปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ โดยรวม เปอร์เซ็นต์รอดเยอะไม่มีตัวตาย ทำไว้แบบนี้ไม่ตายแน่นอนเพื่อนๆ เขาเข้าถึงแหล่งน้ำแหล่งอาหารได้ง่ายค่ะ มันไม่เหมือนเราเลี้ยงแผงไข่จนเต็มสองฝั่งแล้วก็แมลงเล็กลงนะ แบบนั้นวังวน หลงอยู่ในแผงไข่ หาแหล่งน้ำอาหารไม่เจอ สุดท้ายอดตาย แบบนี้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยเรียงแผงไข่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดระเบียบในเรื่องถาดน้ำถาดอาหาร ให้แมลงได้กินทั่วถึง มีที่หลบซ่อนสำหรับเขาถอดคราบด้วย โอเค อัปเดตวันทำงานของคนเลี้ยงจิ้งหรีด